ครับผม
นะครับเนาะ
เนี่ยครับตอนนี้ก็คือเนี่ยหลักๆเนี่ยเราเราอยากจะขายขายเป็น product ที่แบบว่า ให้ลูกค้าไปต่อยอดเอาเองไปสร้างเอาเองคนมีงบน้อยก็คือเริ่มเริ่มทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็คือให้เห็นว่าเราเราใช้เหล็กคุณภาพดีที่สามารถไปต่อยอดได้ อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้นะครับ โครงเปล่าๆตัวนี้นะครับเรามีหลังคาเมทัลชีทไปให้ด้วย เนี่ย เรามีหลังคาเมทัลชีทไปให้ด้วยขนาดไซส์อยู่ที่สามคูณหกเมตรนะครับ เราขายอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาท
อ๋อครับ
ซึ่งลูกค้าสามารถไปใส่ผนังอะไรเองก็ได้ คุณจะไปใส่เมทัลชีทคุณจะไปใส่ลอนเอ่อลอนคู่คุณจะไปใส่บอร์ดนะครับคุณสามารถใส่เองตามอัธยาศัยของคุณเองแล้วก็สามารถทำเองได้ คุณแค่เนี่ยครับ อย่างตัวหลังคาเนี่ยมีหลังคานะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทตัวไม่มีหลังคา แปดหมื่นห้าพัน นะครับ คุณล่นขนาดลงมา ห้าคูณสาม เมตรตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ คุณ <laughs> อยากจะได้ถูกกว่านั้นอีก
อ๋อ ผมเคยเห็นแล้วพี่บังว่าอยู่
ครับ
<laughs> ผมก็เห็นทางเฟซ
ครับ
ที่ขายที่เป็นเอ่อเป็น เหล็กหลังคาอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นโครงอย่างเดียวเป็นโครงอย่างเดียวก็คือมันเริ่มต้นตั้งแต่สามคูณสาม
อืม
สามคูณสามเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน
ครับ
สามคูณสาม ขายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน สามคูณสี่อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน
ครับ
สามคูณ ห้าอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
สามคูณหกอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ครับแล้วก็ถ้ามีหลังคา อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับก็เป็นลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นลอนฝ้าเมทัลชีทด้านใต้ให้ด้วย ซึ่งคุณสามารถไปต่อยอดเองได้ไปทำเองได้เองเลยนะครับตรงนี้ที่เราแบบว่าอยากให้ให้ให้คนเนี่ยเขาแบบ
อืม
มีงบน้อยแล้วก็
ไปดีไซน์เองมีตังก็ค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยครับพี่
ไปดีไซน์เอง ใช่ครับใช่ครับอยากจะไปใส่กระจกอยากใส่ประตูหน้าต่างทำเองได้เลย วัสดุอะไรอย่างนี้คุณเลือกเองได้เลยแต่คุณมีราวกันตกให้คุณมีพื้นฐานตัวนี้ให้ จากบ้านหลังเล็กๆนี่นะครับคุณสามารถต่อยอดได้ข้างหน้าเนี่ยเพิ่มมาอีกห้าเมตรก็ได้ข้างหลังเพิ่มอีกห้าเมตรก็ได้ด้านข้างคุณจะจอดรถอีก สามถึงสี่ เมตรก็ได้จากสามคูณหกเมตรเนี่ยคุณสามารถเพิ่มเป็นไซส์แบบ เท่าไหร่อ่ะสิบสามเมตร สิบสามเมตรคูณสิบเมตรได้เลย
อืมครับ
โดยที่แบบว่าใช้ตัวนี้เป็นเป็นตัวหลัก งบประมาณก็คือแบบว่าจะอยู่ในกำมือคุณละคุณตัดสินใจเองเลย
นี่ ครับก็เปรียบเทียบนะครับท่านผู้ชมเหมือนเราจ้างค่าแรงช่างอย่างเดียวแล้วเราให้ช่างเนี่ยมาทำฐานรากนะครับมาทำโครงสร้างมาทำเสานะครับมาก่ออิฐนะครับทำคานก่ออิฐที่เหลือเนี่ยเราตกแต่งเอาเองคล้ายกันครับตอนนี้นะครับก็บ้านน็อคดาวน์ของบริษัทแล้วนะครับพี่บัง
ครับ T ที แซด Event ครับ
อ่า ที แซด Event นะครับก็ลองเข้าไปรับชมได้นะฮะ
ครับผม
นี่นะครับก็คือว่าจะมีขายโครงสร้างเปล่าด้วยของบ้านน็อคดาวน์
ใช่ครับ
นะครับราคาก็ตามที่พี่บังบอกไปตั้งแต่ต้นนะฮะนี่ครับถือว่าสวยนะครับ
ครับสามารถ
นะก็เป็นอีกไอเดียหนึ่ง
ปรับเปลี่ยนตามอัธยาศัยได้เลยครับผม
อืมแล้วความแข็งแรงครับพี่บังเหล็กรับประกันไหมครับ
เอ่อรับประกันครับผมเพราะเหล็กตัวนี้เอ่อเอาจริงๆก็คือเริ่มต้นน่ะเราที่จริงเริ่มต้นจากเหล็กเหล็กดำนะครับเอ่อ สองจุดสาม ที่มีมอกแต่ว่าเอ่อเรามาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็น สองจุดศูนย์ แต่เราเปลี่ยนเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับเพื่อความคงทนและเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับก็คือเราใช้งานระยะยาวนะครับเอ่อเลยเปลี่ยนสเปคลงมานะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนอัพขึ้นไปเราก็สามารถอัพขึ้นให้ให้ได้อีกนะครับหรือถ้าคุณคิดว่างบคุณไม่ถึงจริงเนี่ยมาคุยกับเรานะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนตามที่คุณต้องการได้
อืมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมผมว่าจริงใจนะเพราะว่าผมถามพี่บังเขาตั้งแต่ที่เข้ามาแล้วถามเขาขอถ่ายทำรีวิวนะครับเขาก็บอกหมดตรงๆเนาะ คือแบบคุยกันตรงๆอะครับว่าเหล็กเขาใช้ขนาดไหนคือเขาเรียกว่าไงครับเหล็กคือถือว่าเทพเหล็กอะคือเขาเรียกว่าอะไรนะครับ คือไม่ ไม่งกเหล็กอะครับต้องบอกแบบนี้เลยว่าคือเหล็กเนี่ยให้ขนาดใหญ่นะฮะ
ครับ
อ่าทำบ้านน็อคดาวน์เนี่ยครับฐานรากแข็งแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วเวลาเราไปสร้างอะไรก็อยู่ได้คงทนและระยะเวลาครับพี่บัง
ครับ
ระยะเวลาเนี่ยอยู่ได้กี่ปีครับ
เอ่อตัวนี้อยู่ได้กี่ปีอาตีไปผมมีน็อกดาวน์ที่ผมเริ่มทำตั้งแต่แรกๆเลยนะครับอยู่ประมาณสิบห้าปีแล้วตอนนี้ผมมาเริ่มเปลี่ยนหลังคาเพราะว่าเอ่อเรามีการเคลื่อนย้ายก็สิบห้าปีก็ยังยังใช้งานได้อยู่
หืมสิบห้าปีครับท่านผู้ชมสิบห้าปีท่านผู้ชมซื้อโครงเหล็กไปเปล่าๆแปดหมื่นกว่าบาทเก้าหมื่นนะครับแล้วก็ไปตกแต่งตามสไตล์ที่เราชอบ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับถ้าถ้าทำเนี่ยเอาไปทำพี่บังคิดว่าเขาจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
เอ่อต้องดูนะครับเพราะว่าราคาส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ช่างนะครับ
อืมครับ
เอ่อค่าแรงช่างตีไปค่าแรงครึ่งหนึ่งเอ่อ ค่าของครึ่งหนึ่งนะครับปกติจะอยู่ประมาณนั้นนะครับเอ่อ ปกติโดยปกตินะครับแต่ว่าถ้าคุณทำเองถ้าคุณมีมีเอ่อ มีฝีมือช่างอยู่นิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับจากตัวโครงเปล่าๆเนี่ยถ้าคุณจะไปกั้นห้องกั้นอะไรเนี่ยเอาตรงๆก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นนะครับก็ก็ก็เอาอยู่นะครับ
อืมครับ
จากที่ว่ามีหลังคา มีอะไรด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคุณมีฝีมือช่างของคุณเองนิดหน่อยเนี่ย บวกอีกประมาณ สี่หมื่น บาทคุณได้บ้านแล้วครับผม
อ๋อก็คือว่าเหมือนไปเชื่อมเขาเรียกว่าอะไรครับพี่บังเชื่อมเหล็กเหมือนทำผนังกำแพงแล้วเราก็เอาวีว่าบอร์ดมาติดอ่าแผ่นเบา
ใช่ครับ เป็นผนังเบา ใช่เป็นผนังเบาหรือว่าอยากจะใช้เป็นพวกผนังแซนด์วิชก็ได้นะครับก็จะไวพวกแซนด์วิชแต่ก็ราคาก็จะสูงกว่าแต่ตัวนั้นติดตั้งง่ายครับครับ
อืม ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมความรู้แน่นมากเลยผมบอกเลยที่ผมคุยกับบ้านน็อคดาวน์มาหลายๆท่านนะครับ
จากฝั่งทางน้องมานะครับ ซื้อโครงเปล่านะครับถ้าแจ้งมานะครับว่ามาจากทางเพจของน้องเนี่ยหรือว่าทาง YouTube ของน้องเนี่ยก็คือเราแถมให้พัดลมนะครับพัดลมติดเพดานนะครับพัดลมติดผนังนะครับหนึ่งตัวนะครับผมแจ้งมานะครับว่ามาจากทางเพจน้องนะครับ
อืมครับ
ก็คือเราจะได้แบบว่าเออรู้ว่า ว่ามีการตอบรับที่ดีจากทางเพจน้องเราก็จะมีผลตอบแทนให้ก็คือตัวนี้ก็คือพัดลมหนึ่งตัวนะครับผมจะแถมให้ฟรีๆเลยนะครับผม
ครับ
จากโครงเปล่าด้วยนะครับผม
นี่นะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่า
ครับ
รักใน เอฟ ซี ของเรานะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ผมนะอยากได้นะครับซื้อก็ดูที่ทางเพจได้นะหรือว่าทางช่อง YouTube ผมพี่บังเขาก็ให้เบอร์ไว้แล้วนะครับนี่นะฮะสวยงามมากครับท่านผู้ชม แปดหมื่นห้าพัน นะครับงบน้อยๆนะฮะแล้วก็สามารถมาดูผลงานจริงได้ที่ไหนครับพี่บัง
เอ่อเราตั้งอยู่ที่เขาชีจันทร์นะครับเอ่ออยู่ระหว่างบ้านกับหัวกับฟาร์มแกะนะครับหรือว่าห่างจากเขาพระใหญ่นะครับจะมองสังเกตดูเห็นเขาพระใหญ่อยู่ตรงนู้นอยู่ประมาณแปดร้อยเมตรเองนะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่นะครับผมก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับผม
นี่นะครับก็คือเปิดให้ชมหมดนะครับ
ครับ
อ่าก็คือว่าบ้านเนี่ยทำส่งมีออเดอร์หมดทุกหลังแล้ว
เอ่อทุกหลังที่ขึ้นนี่สิบกว่าหลังนี่มีหมดมีหมดแล้วครับผมมีเจ้าของหมดแล้วครับ
อ๋อมีออเดอร์หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็โอเคครับผม
ครับ การครับ การสั่งสั่งของเราก็คือมัดจำนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัด นัดผลิตนะครับแล้วก็วันเริ่มผลิตอยู่ที่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วันส่งของส่งงานก็คืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
อ่านี่นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับใครอยากอันนี้ก็มาดูผลงานก่อนได้นะครับเรื่องแล้วงานระยะการทำครับพี่บังเออผมลืมถามพี่บังไปเลยระยะการทำกี่วันครับ
ครับ ปกติถ้าเป็นโครงเปล่าอยู่ที่ สิบสี่ วันนะครับถ้ามีเป็นผนังด้วยก็อยู่ที่ ยี่สิบ วันแต่ถ้ารวมคิวด้วยนะครับออยู่ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับตอนนี้
หนึ่งเดือน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับหนึ่งเดือนก็คือว่าจบเลย
พร้อมส่งครับ
อืมครับผม
ครับ
นี่นะครับก็ให้ดูยามเย็นนะครับท่านผู้ชมฝนตกต้องขออภัยด้วยนะฮะหาถ่ายบ้านยากนะครับแต่ก็ขอบคุณพี่บังนะครับโอเคครับทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ